สวัสดีครับ Head to Head รองเท้า Super Shoe นะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ อ้าว มาว่ากันเลย Nike Zoom Air Alphafly Next Percent กับ Adidas Adizero Adios Pro นะครับ รองเท้าเรือธงของทั้งสองค่ายนะครับ Big Bum เลยนะครับ อ้าว ว่ากันเลยนะฮะ คู่นี้นะครับ drop สี่นะครับ สามสิบเก้า นะฮะ สามสิบห้า นะครับ เรื่องของดีไซน์อ่านะครับ คู่นี้ drop แปดครึ่ง นะครับ ข้างหลัง สามสิบเก้า ข้างหน้า สามสิบเอ็ด ครึ่งนะครับ ต่างกันนะฮะ ให้ความรู้สึกตอนสวมใส่ตอนวิ่งต่างกันเช่นกันนะครับ เอาเป็นว่ามาว่ากันเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้แน่นอนครับ Popular นะฮะ แรงดึงดูดเนี่ยนะครับ ที่จะมาเป็นเจ้าของกันเนี่ย Ineos หนึ่งห้าเก้า ใครๆก็อยากเป็นเหมือนคิปโชเก้นะครับ นะฮะ ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ผมว่าส่วนตัวนะ ผมว่าผมชอบของแปลกแล้วนะ แต่มาเจอนี้นี่ ผมว่ามันคือมันล้ำยุคมากเลยนะ มันล้ำยุคล้ำสมัยเรื่องของดีไซน์นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะฮะ นี่เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายนะฮะ เรื่องของดีไซน์เนี่ยขอเป็นแน่นอนนะครับ ผมขอให้ Adidas นะครับ เพราะว่ามันคือรองเท้าวิ่งอ่ะนะฮะ เราเราต้องการวิ่งนะครับ ไม่ได้ต้องการไปไม่รู้เหมือนกันนะ นี่มันเหมือนมันไฮเทคมากเลยอะนะครับ นะครับ ส่วนตัวนะ อ่ะ upper Upper นะครับของ เอ่อ Alphafly เนี่ยเป็น knit นะครับระบายง่ายแน่นอน สวมก็ง่ายด้วย เป็นแบบถุงเท้าเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะเป็นชิ้นเดียวเลย สวมง่ายไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ และโดยเฉพาะด้านหลังนะครับ กระชับดีมากด้วย เพราะว่ามีนุ่นมีฟูกข้างหลังเนี่ยนะครับ บริเวณเอ็นร้อยหวายและข้อเท้าทั้งสองข้างนะครับ ต่างจาก คู่นี้อันนี้เป็น mesh นะครับ Sailor Mesh ที่พูดไปแล้วในรีวิวนะฮะ ข้างหลังโล่งๆเลย เหมือนพวก Lace Flat เลยนะครับ สวมใส่แล้วก็ไปได้เลย แต่ นิดนึง ข้อด้อยเลยนะครับ ต้องเตือนนิดนึงนะครับเอ่อ คือถ้าลิ้นเนี่ยนะฮะตอนมาแบบเดิมๆเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่หลังเท้าโก่งหน่อยนะครับ งุ้มหน่อยก็จะมีปัญหานิดนึง ก็ต้องปรับเอาเองนะครับ บางคนจะบอกว่ามันกระชับมันรัดมาก ก็มีให้คลายนะครับนะฮะก็ปรับเอานะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาปรับอยู่พอสมควรนะครับ ตอนที่ได้มาช่วงแรกผมยังวิ่งไม่ได้เนี่ยใส่รองเท้าได้แค่ข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ให้โขงกับเทนเทนเขาลองนะครับสองคนก็ต่างกันเลยนะฮะโขงก็ต้องปรับไอ้เจ้านี่อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมก็เนี่ยพอผมได้คืนมา ผมก็ต้องมาปรับใหม่นะครับ เพราะ มันมันลิ้นมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่า มันมันทำมาแบบเขาเรียกว่าอะไรมัน ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก flimsy มันมันพลิกไปพลิกมามันบางอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตำแหน่งที่ที่ถูกต้องแล้วให้มันล็อกกระชับเลยถึงจะดีนะครับ แต่แต่ วัสดุเนี่ยดีนะฮะนะครับลิ้นเขาเนี่ยดีนะฮะ ระบายดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่เรื่องของ upper เนี่ยนะครับผมขอให้ Nike ครับนะฮะ นะครับความสบายของเขา โฟม อี วี เอ อันนี้แหละสำคัญเลยนะครับ โฟมนะฮะของ Nike เนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆโฟมเนี่ยหลักๆมันจะอยู่อยู่ด้านหลัง ด้านหน้ามีนิดนึงนะฮะ หลักๆคือคาร์บอน กับ เจ้า Airbag ซึ่งจะพูดถึงแล้วมันรวมกันในโฟมไหม ถ้ามันอยู่ใน อี วี เอ ไหม ผมว่าไม่นะ ก็อาจจะเป็นแค่นิดนึงอะนะตรงนี้นะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับแค่ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้เจ้านี่ นะฮะซึ่งเราไม่นับว่าโฟม ถูกไหม นะครับ มันเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ มันอุปกรณ์พิเศษไว้ช่วย ดีดเด้งต่อนะครับ ซึ่งเจ้าโฟมที่มีน้อยนิดตรงนี้มันคงไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ นะฮะแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบ Zoom X นะครับ เบานะครับ แล้วข้างในเนี่ยมันจะกลวงๆมันจะมันจะแบบ เอ่อมันจะไม่ หนา นะครับผลึกมันจะไม่แน่นหนานะครับ ต่างกันจากอันนี้ Light Strike Pro นะครับซึ่งเป็นโฟมใหม่เขาทำมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ รุ่นนี้จะนุ่ม แน่นข้างในหมายถึงข้างในเนี่ยนะครับมันจะแน่น แล้วก็ หนานะครับอย่างหนาเลยทั้งคู่นะครับสามสิบเก้าทั้งคู่เลยนะครับนะฮะ แต่เพียงแต่ว่า คู่นี้ จะซุกซ่อน นะฮะจะเก็บ นะฮะจะเก็บ อา อาวุธลับเจ้าแท่งรอดที่อยู่ใต้ กระดูกนิ้วเท้าทั้งห้านิ้วนะครับ แทนที่จะเป็นคาร์บอนเขาใช้ แท่งอย่างนี้ไว้ลง แล้ว ดีด ส่งต่อนะครับ ส่วนแผ่นคาร์บอนอยู่ที่บริเวณส้นนะครับก็จะช่วยนะครับในแง่ของใครที่ลง heel strike ก็ช่วยได้ดีนะครับ ส่วนตัวนะครับ อี วี เอ ผมให้ Light Strike ครับนะฮะเนื่องจากอันนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัวนี้มากกว่านะครับซึ่งไม่ได้รวมอยู่ใน อี วี เอ นะครับ มันก็เป็นอุปกรณ์ เสริมนะฮะ อีกชิ้นส่วนหนึ่ง ที่ที่ Nike เขาเอาเข้ามานะครับมาช่วยเสริมช่วยให้ให้ทำความเร็วหรือหรือ energy return นะครับ เรื่องของ outsole นะครับ คู่นี้ หมายถึง Alphafly เนี่ยนะครับ ก็ยางก็แน่นอนครับเน้นเลยนะฮะที่บริเวณหน้าเท้านะครับ ปลายเท้าเนี่ยนะครับโทษไม่ใช่หน้าเท้าปลายเท้าเนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีด้านข้างนี้นะครับที่เป็นยางนะฮะ เอ่อ คู่นี้ดูแล้วเนี่ยโอเค traction น่าจะโอเคนะครับ traction น่าจะโอเค แต่ยังไม่ได้ทดสอบวิ่งในในพื้นที่เปียกนะครับ แล้วก็น่าจะน่าจะทนกว่า Vaporfly นะนะครับเพราะว่าให้มาอย่างหนาเลยนะครับ นะฮะ ส่วน outsole ของ Adidas แน่นอนเปลี่ยนไปนะครับไม่มีไม่มี Continental นะ คู่นี้ก็อย่างที่บอกในรีวิวไปเหมือนกับหนังปลาฉลามนะครับแต่เทนเทนบอกมันเหมือนไม้ปิงปองเออใช่ ยางไม้ปิงปองอ่ะนะฮะแต่ดูแล้วเนี่ยทีแรกเออมันจะทนไหมเนาะแต่ดูไปดูมาเนี่ยนะครับวิ่งแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย ก็โอเคนะนะครับ นะฮะเหมือนกับเจ้า Meta Racer นะครับดูจะบางแต่ ทนฮะดูแล้วเนี่ยนะฮะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆก็ค่อยว่ากันนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีแผ่นยางเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งก็คล้ายๆกันเลยนะฮะ นะครับ นะใครที่ heel strike ก็โอเคนะครับอันนี้ก็ heel strike ก็ได้แต่ถามว่า มันก็จะไม่ได้ ใช้ ของดีข้างหน้าที่จะช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับ เรื่องของ outsole นะฮะ ผมให้ Adidas นะครับ เรื่องของคือมัน มันดูเรียบง่ายอะ <laughs> นะครับไม่ไม่อะไรมากมายนะฮะแล้วก็ ใช้งานเนี่ยนะครับ ใช้ได้ ง่ายเลยนะครับ การใช้งาน การใช้งานนะครับ นิดนึงนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนคู่นี้วิ่งไปสี่กิโลนิดๆ คู่นี้ผมวิ่งไป ยาวสุดเนี่ยสิบสี่กิโลนะครับ แต่เอาละ เรื่องของการใช้งานนะครับ Vaporfly จะเหมาะกับ Elite แน่นอน Wave A Block A นักวิ่งมาราธอน Block A คนที่วิ่งเก่งแล้วนะครับคนที่ คือต้อง drill อะนะฮะดีๆนะครับเพราะรองเท้าคู่นี้เนี่ย เขา ทำมาเพื่อให้ลงตรงบริเวณนี้ถ้าไปลงแบบตรงนี้แล้วมาปึ๊กต่ออย่างนี้มันคงไม่ได้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย จะวิ่งยากนิดหนึ่งนะครับช่วงแรกๆที่ก้าวไปเนี่ยโดยเฉพาะ ความสูงของเขาด้วยนะนะครับ พอเราก้าวไปแล้วเนี่ยมัน เออ มันมันใช่ไหมมันมันต้องนะครับพยายามให้ลงตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พูดไว้เลยก็แล้วกันนะฮะรองเท้าคู่นี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไว้บล็อกแรกเหมือนกันนะฮะ ใครที่หิ้วเข้ามานะครับ ซื้อจากเพจซื้อจากอะไรที่ไม่ได้ซื้อจาก Nike Thailand ก็ต้องต้องเผื่อใจต้องทำใจเผื่อใจไว้หน่อยนะครับเพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย ได้ข่าวมาแล้วก็เห็นมาแล้วด้วยนะครับปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่พบมาแล้วเนี่ยก็คือเจ้าถุงลม รั่ว แตกเลยก็มีครับนะฮะนะครับ มีเพื่อนที่อเมริกาเนี่ยนะครับวิ่งวิ่งอยู่แล้ว อัดเข้าไปสิบกิโลมั้งครับ เขาเป็นเป็น ตัวใหญ่นะครับหกฟุตห้านะครับ แตกครับแตกเลยนะฮะแต่นั้นเขาซื้อจาก Nike ร้าน Nike เขาก็ได้ได้ refund นะครับ แต่ใครที่หิ้วมาแล้วเกิดปัญหาโอ้โหรองเท้าหลักหมื่น ก็ต้องระวังหน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่เสียดายก็โอเคนะฮะแต่พอแตกมาแล้วนี่จบเลยนะฮะนะครับเนี่ยนะครับ อีกอันนึงนะฮะโดยเฉพาะคู่นี้เลยนะครับ ก็คือยาง นะฮะกาว เริ่ม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ยางมันแยกออก นะครับ นะฮะแล้วผมดูตรงนี้ผมก็เป็นห่วงนิดนึงนะฮะ จะดูดำๆตรงนี้นะครับนะฮะนี่คือแผ่นคาร์บอนนะฮะแต่ไอ้เจ้าเนี่ย กาวที่ติดตรงนี้แล้วก็จะเห็นตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามันจะเริ่มแยกออกมาหน่อยๆนะครับ นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ คล้ายๆกับ Vaporfly นะฮะ เจ้าโฟมด้านหลังเนี่ยนะฮะมันจะย่นนะครับ จะย่นจะเริ่มยวบไปไวเหมือนกันนะฮะนะครับ ต่างจากคู่นี้ที่มาอย่างหนาแน่นเลยนะครับ สบายนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีรอยย่นรอยอะไรแต่คงอีกนานนะครับ กว่าจะเเห็นรอยหยักอย่างนี้นะครับ การใช้งาน Adizero Adios Pro ครับ ใช้งานง่ายกว่าเยอะนะครับ ใส่ปุ๊บไปได้เลย ขออย่างเดียว ปรับความเข้าใจกับตรงนี้ให้เรียบร้อยดีๆ แล้วจะสนุกครับนะฮะ เพราะว่าคือมันเป็นมันทำมาเขาทำมาแบบก็คือมันให้วิ่งอ่ะ จบอ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่อันนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยใส่ครั้งแรกเนี่ยพอผมอ่านรีวิวนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ต่างชาติเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ย แตกรั่วล่าสุดนี้ก็มีรู้สึกลูกสาวของ Thomas Believe in the Run เนี่ยนะครับ ไปเหยียบตะปู โอ้วิ่งไงไม่รู้ไปเหยียบตะปู รั่วสิครับ จบฮะ ปะไม่ได้นะครับ จะทำยังไงมันไม่ใช่ยางรถยนต์นะ เรียบร้อยเลยครับนะฮะนะครับ แล้วก็นิดนึงนะฮะเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักคู่นี้เบากว่านะฮะสองร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับ คู่นี้สองร้อยหกสิบนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะ ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของการหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับ ผมผมว่าส่วนตัวแล้วนะ หลังจากที่บาดเจ็บมาเนี่ย วิ่งคู่นี้สบายง่าย คู่นี้ทีแรกที่เอามาวิ่งมาลองวิ่งดูเนี่ย คิดอยู่ว่าเออเราเจ็บแล้วตำแหน่งตรงไอ้ถุงลมเนี่ยนะครับ มันพอดีกับไอ้ตรงที่เราบาดเจ็บเนี่ย เราลงตรงเนี้ยไอ้ถุงลมนี่มันจะช่วยได้ไหม แต่พอมาเห็นปัญหาต่างๆที่รองเท้าคู่นี้ และโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งเนี่ย คู่นี้มั่นคงกว่า คู่นี้จะโคลงนิดหน่อยนะครับ จะโคลงหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าผมไม่อยากไปเพราะไม่ใช่รองเท้าผมนะ แต่ถ้าบิดไปบิดมาเนี่ยจะเห็นเนี่ยบางทีไอ้เจ้าเนี่ยมันมันจะหลุดด้วยนะ เหมือนกับมันจะหลุดอะนะฮะ เอาเป็นว่าต้องระวัง เวลาก้าวไปแล้ววิ่งเร็วๆวิ่งอะไรเงี้ยมันมันหลังความคิดเนี่ยมันมันระแวง <laughs> นะครับ อย่ายางแตกนะ อย่ายางรั่วนะนะครับ อะไรต่างๆนานามันมันมา เพราะมันดันไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องลงน้ำหนักนะครับ แต่ไม่เหมือนกับคู่นี้วิ่งไปเลยนะครับ จะเป็นห่วงก็แค่อ่ะโอเคเอาโซแต่ถ้ามันจะไปมันก็ไปอ่ะแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะอีกนานนะครับ โดยรวมนะครับ Head to head ระหว่างรองเท้า Super Shoe สำหรับผมนะครับ Nike นะครับ Zoom Air นะครับ Alphafly Next Percent เนี่ยนะครับผมว่าด้อยกว่า Adidas Adizero Adios Pro เล็กน้อยนะครับ คู่นี้เนี่ยนะฮะผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า เลย คู่นี้ เก้า นะครับ เก้า ต่างกันที่เนี่ยแหละครับ ตรงนะฮะที่บอกไปแล้วนะฮะก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะมีความสุขนะครับกับการวิ่งนะฮะแต่ยังไงตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะฮะโควิดกลับมาอีกแล้วนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะอากาศก็เริ่มเย็นด้วยอย่าลืมการ์ดอย่าตกใส่แมสกันนะครับแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง DocKen ฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับกดไลค์ subscribe กระดิ่งแม่สับสนเอาละวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ